ลู่เหยียนเฉิงถูกปาปารัสซี่ จับภาพอยู่กับดาราสาวไฮโซ ทั้งที่จริงไม่มีอะไรน้องสาวเขาลู่ซินหลงไม่พอใจ เพราะกลัวภาพลักษณ์พี่ชายเสีย จึงปั้นเรื่องว่าพี่ชายมีคู่มั่นแล้ว และคู่มั่นก็คือเพื่อนสนิทของเธอ ซูอวี่เหวินข่าวคู่มั่นลามถึงสื่อใหญ่ครอบครัวลู่กลับเห็นดีด้วย เพราะอยากให้เหยียนเฉิงลงหลักปักฐานเสนอให้จัดงานแต่งงานขึ้นจริงๆ แต่ครอบครัวซูเห็นว่าอวีเหวินเสียหายต้องยอมตกลงเพื่อศักดิ์ศรีครอบครัว งานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างเร่งด่วนในวงปิด อวีเหวินรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงเครื่องมือ ในการปิดข่าวเฉาของตระกูลลู่ทั้งคู่ต่างคนต่างอยู่ เหยียนเฉิงไม่เคยสนใจเธอเลยแม้แต่น้อย อวีเหวินพยายามทำหน้าที่ภรรยา แต่เหยียนเฉิงเย็นชาเหมือนไม่มองเธอเป็นตัวตน ขณะที่เลขาสาวไปเหมยลินแอบรักเหยียนเฉิง และพยายามเข้าใกล้ตลอดเวลา ห้องทำงานส่วนตัวของลู่เหยียนเฉิงบนชั้นสูงสุดของ อาคารสำนักงานใหญ่ลู่กรุ๊ป บรรยากาศในห้องกว้างขวางหรูหราเงียบสงบ แต่กลับให้ความรู้สึกเย็นเยียบและกดดัน บนโต๊ะทำงานไม้โอ๊กสีเข้มมีแฟ้มเอกสารกองสูง และกลิ่นกาแฟอ่อนๆลอยอยู่ในอากาศ ซัววี่เหวินหญิงสาวในชุดเดรสสีอ่อนเรียบง่ายเดินถือกล่องอาหารที่ เธอเตรียมเองด้วยมือมือเรียวสั่นเล็กน้อยก่อนจะวางมือ ลงบนลูกบิดประตูเธอยืนลังเลอยู่หน้าประตูสักครู่ สูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะผลักประตูเข้าไป เธอคิดเพียงว่าอยากจะลองเข้าใกล้เขาอีกครั้ง ในฐานะภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายคนหนึ่ง เสียงประตูแอดโดด เงียบเกินไปก่อนที่เสียงจะดังขึ้น ภาพตรงหน้าไปเหมยลินเลขาสาวสวยในชุดรัดรูปแนบเนื้อสีดำ กำลังนั่งคร่อมตักเหยียนเฉิงมือทั้งสองข้างวางลง บนไหล่เขาแนบแน่นริมฝีปากสีแดงสดของเธอแนบชิด ใกล้ใบหน้าคมเข้มของชายหนุ่มเธอยิ้มยั่วยวน ขณะที่มืออีกข้างกำลังปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตของเขา อย่างไม่เกรงกลัวอะไรเลยลู่เหยียนเฉิง ยังคงนั่งนิ่งดวงตาคมเฉียบมองอีกฝ่าย โดยไม่แสดงอารมณ์ใด ฮ่าฮ่า ปล่อยให้เธอทำตามใจไม่มีท่าทีผลักไสหรือห้ามปราม ซัววี่เหวินยืนแข็งค้างร่างกายชาวาบตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า กล่องอาหารในมือหลุดร่วงลงพื้นดังปัง เสียงนั้นทำให้คนทั้งสองในห้องหันขวับมามอง ไปเหมยหลิน รีบลุกขึ้นอย่างไม่สะทกสะท้านทำท่าจัดชุดตัวเองเล็กน้อย แต่ยังยิ้มเยาะเย้ยทางหางตาให้สู่อวี่เหวิน ลู่เหยียนเฉิง ดวงตาคมปลายมองอวีเหวินชั่วครู่สีหน้าอ่านไม่ออก ก่อนจะหันกลับไปหยิบเอกสารบนโต๊ะราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ ไม่มีความหมายอะไรเลย ซูอวี่เหวินเสียงสั่น ขอโทษค่ะ ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังยุ่งอยู่ เธอกัดริมฝีปากแน่นพยายามกลั้นน้ำตา ก่อนจะหมุนตัวกลับออกไปทันที โดยไม่รอคำตอบ ลู่เหยียนเฉิงเงียบแต่สายตาเย็นชาเหมือนทุกครั้งเขาไม่ขยับไม่ตามไม่พูดอะไรเลย ราวกับเธอไม่สำคัญพอจะอธิบาย น้ำตาที่เธอไม่อยากให้ใครเห็นซูอวี่เหวิน เดินเร็วๆออกมาจากห้องทำงานหัวใจปวดหนึบเหมือน ถูกมือที่มองไม่เห็นบีบแน่นเธอวิ่งไปจนถึงลิฟต์แต่ไม่ทันได้กดปุ่มน้ำตาก็ไหลอาบแก้ม มือสั่นเทายกขึ้นเช็ดน้ำตาแต่ไม่อาจหยุดมันได้ ฉันมันโง่เอง ที่คิดว่าเขาจะเห็นค่าเราเธอคิดในใจ คืนนั้นเธอเขียนใบหย่าร้างด้วยมือที่สั่นเทา วางไว้บนโต๊ะในห้องนอนขณะที่ลู่เหยียนเฉิงเดินเข้ามาเจอเขาถือมันขึ้นมาอ่านด้วยสายตาเย็นยะเยือกเธออยากหนีงั้นเหรอฝันไปเถอะเสียงทุ้มต่ำเย็นเยียบเหมือนคมมีดอวีเหวินขอหย่าร้างเหยียนเฉิงปฏิเสธเขามองว่าเธอต้องการหนีไป อยู่กับชายอื่นเพราะมีข่าวลือปลอมที่เมยลินรายงานว่ามีผู้ชายแอบคบหาเธออยู่คฤหาสน์ตระกูลลู่ห้องนอนใหญ่บนชั้นสาม บรรยากาศในห้องตกแต่งเรียบหรูแต่กลับเย็นเยียบเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ม่านหนาทึบปิดทุกช่องแสงไฟสลัว ฮ่าฮ่าเพิ่มความอึดอัดให้บรรยากาศภายในห้อง บนเตียงขนาดคิงไซส์ผ้าปูสีเทาเข้มถูกจัดเรียบกริบเหมือน ไม่มีคนใช้ชีวิตอยู่ในนี้มาก่อน ซูอวี่เหวินหญิงสาวในชุดนอนเนื้อผ้าเบาบางสีขาว ยืนอยู่ริมหน้าต่างเธอมองออกไปนอกกระจกเงียบฮ่าฮ่าในใจคิดถึงทางหนีเธอไม่ไว้ใจผู้ชายคนนั้นอีกแล้วไม่อีกแล้วมือเรียวกำลูกบิดหน้าต่างแน่นพยายามหมุนมันเบาๆแต่ล็อกแน่นหนาเสียงประตูห้องเปิดออกอย่างเงียบเชียบเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ชา ฮ่าฮ่าเธอได้ยินเสียงชัดเจนแต่ไม่ทันได้หันกลับไปชั่วพริบตานั้นแขนแข็งแรงรั้งเอวเธอไว้แน่นลู่เหยียนเฉิงเสียงเย็นเฉียบชิดใบหูคิดจะหนีไปไหน มือใหญ่กระชับแน่นรอบเอวจนเธอรู้สึกเจ็บซูอวี่เหวินพยายามสะบัดตัวแต่ไร้ผล ปล่อยฉัน เราไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกันอีกเสียงเธอสั่นเธอพยายามกดกลั้นความกลัวในใจ ลู่เหยียนเฉิงเขาหัวเราะในลำคอเบาๆ แต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ไม่มีอะไร ซูอวี่เหวินเธอเป็นเมียของฉันตามกฎหมาย จะหนีไปไหนได้เขากระชากตัวเธอหันกลับมาเผชิญหน้าดวงตาเข้มข้นของเขามองเธอราวกับจะกลืนกิน มือข้างหนึ่งยกขึ้นบีบคางเธอแน่นจนเธอไม่อาจหลบสายตาได้ซูอวี่เหวินหัวใจเต้นแรงเธอรู้สึกเหมือนถูกขังในกรงเหล็กที่ไม่มีวันหลุดพ้น แม้จะกลัว แต่ก็ไม่ยอมร้องไห้อีกแล้ว เธอจ้องเขาด้วยดวงตาดื้อรั้นกลั้นน้ำตาเอาไว้จนสุดแรง ลู่เหยียนเฉิงดวงตาคมเข้มของเขาสั่นไหวเพียงเสี้ยววินาที แต่เขาก็ยังไม่ปล่อยเธอมืออีกข้างเลื่อนลงจากเอวมาที่ต้นขาเปลือยเปล่าของเธอที่โผล่พ้นชายชุดนอน เขาลากปลายนิ้วไปช้าๆราวกับประกาศสิทธิ์ของตัวเอง ฉันจะสอนให้เธอจำเอาไว้ว่าเธอเป็นของใคร น้ำเสียงทุ้มต่ำของเขากระซิบข้างหูขณะที่ริมฝีปากแตะเบาๆ ที่ต้นคอขาวเนียนของเธอรอยจูบที่ทิ้งไว้เย็นเยียบ จนรู้สึกเหมือนเข็มทิ่มแทงเขาพาเธอก้าวถอยหลังทีละก้าว จนแผ่นหลังเธอกระทบกับขอบเตียง มือกดไหล่เธอลงจนเธอล้มลงนอนบนที่นอนหนานุ่มที่เย็นเยียบ เขาขึ้นคร่อมเธอทันที โดยไม่ให้เธอมีโอกาสต่อต้าน เธอดิ้นรนแต่ยิ่งดิ้นเขายิ่งกดร่างเธอแน่นขึ้น ซูอวี่เหวินเสียงแหบสั่น ปล่อยฉัน ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้ น้ำเสียงของเธอปวดร้าวเกินกว่าจะฟังได้โดยไม่รู้สึกผิด แต่มือใหญ่กลับยังคงปลดกระดุมเสื้อเธอออกทีละเม็ด ใบหน้าคมก้มลงซุกไซตามลำคอขาวปลั่งริมฝีปากร้อนเผาของเขาตัดกับมือที่เย็นเฉียบของเธอ ลู่เหยียนเฉิงเขาคิดว่าตัวเองกำลังลงโทษเธอ กำลังทวงสิทธิสามีแต่ทำไมยิ่งมองเธอร้องไห้ ดวงตาที่เคยสวยและสดใสกลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแบบนี้ เขาควรจะรู้สึกสะใจไม่ใช่เหรอ แต่หัวใจมันกลับเจ็บจี๊ดอย่างไร้เหตุผล มือที่เคยแข็งกระด้างเริ่มอ่อนแรงลงชั่วครู่ แต่เขาก็เลือกจะไม่หยุด ค่ำคืนที่ดำเนินไปไม่รู้จบ เขาครอบครองเธอทั้งคืนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ให้เธอมีโอกาสหลบหนีแม้ แต่จะลุกออกจากเตียงยังไม่มีสิทธิ์ ในหัวเขาเอาแต่คิดว่า ถ้าไม่รั้งเธอไว้ด้วยวิธีนี้ เธอจะหายไปจากชีวิตเขาตลอดกาล แต่ไม่เคยคิดเลยว่าทุกครั้งที่เขาครอบครองเธอ หัวใจเธอค่อยๆตายลงทีละน้อย รุ่งเช้าแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านม่านหนาเข้ามาเล็กน้อย อวีเหวินนอนหันหลังให้เขาเงียบงันร่างกายมีรอยแดง ชัดเจนแต่ไร้เสียงสะอื้นลู่เหยียนเฉิงตื่นขึ้นมา มองเธอเงียบเงียบเอื้อมมือไปแต่ไหล่บางแต่เธอกลับสะดุ้งเฮือกแล้วขยับหนี เขากำมือแน่น แต่ไม่อาจพูดอะไรได้เลย ห้องทำงานของลู่เหยียนเฉิงอาคารสำนักงานใหญ่ กลางดึกแสงไฟภายในห้องสว่างจ้าแต่กลับว่างเปล่าเงียบงันและเย็นเยียบ ไปเหมยหลินถูกเรียกตัวเข้ามานั่งคุกเข่าอยู่หน้าชายหนุ่มผู้เป็นอุน้ำเสียงของเขาเย็นเฉียบไม่มีอารมณ์ใด ฮ่าฮ่าแต่สายตาคมนั้นเต็มไปด้วยแรงกดดันที่แทบจะฆ่าเธอให้ตายทั้งเป็น พูดมา ว่าที่เธอรายงานเรื่องของซูอวี่เหวินเป็นความจริงหรือโกหก เสียงเขาเย็นเยียบจนแทบไม่ใช่มนุษย์ ไปเหมยหลินหน้าซีดเผือดสั่นเทิมก่อนจะทรุดตัวลงกับพื้น ชะฉันขอโทษค่ะประธาน ฉันแค่ไม่อยากเสียคุณไป ฉันกลัวว่าถ้าคุณรักเธอจริงๆฉันจะไม่มีโอกาสเธอพรั่งพรูทุกอย่างออกมาหมดเปลือยความจริงทุกอย่างต่อหน้าเขา ลู่เหยียนเฉิงเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนในเสี้ยววินาที คำว่าโกหกและขอโทษตอกย้ำเข้ามาในหัวซ้ำ ฮ่าฮ่ามือใหญ่ที่เคยมั่นคงสั่นไหวจนเขาต้องกำแน่นเพื่อควบคุมตัวเอง แต่หัวใจ พังทลายไม่มีชิ้นดี ฉันทำอะไรลงไปน้ำเสียงเขาเบาเหมือนคนสิ้นลมหายใจ เขากลับมาหาเธอแต่ไม่ใช่ในฐานะสามีอีกต่อไป คฤหาสน์ตระกูลลู่ห้องของซูอวี่เหวิน เธอกำลังเก็บของลงกระเป๋าเงียบๆเตรียมออกจากที่นี่ ร่างกายเธอซูบผอมลงใบหน้าซีดเซียวดวงตาไร้แววอย่างน่าใจหาย แต่เธอกลับดูสงบราวกับทุกอย่างมันจบลงแล้วในใจ เสียงประตูถูกผลักเปิดออกทันที ลู่เหยียนเฉิงเดินเข้ามาอย่างรวดเร็วเขาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าประตู มองหญิงสาวตรงหน้าที่กำลังหันหลังให้เขา จะไปไหน น้ำเสียงเขาเบากว่าครั้งไหนๆไม่ใช่คำสั่งแต่เป็นคำถามที่เต็มไปด้วยความกลัวซูอวี่เหวินไม่ตอบเธอแค่รูดซิปกระเป๋าเงียบๆแล้วหยิบขึ้นมาถือเธอเดินผ่านเขาไปเหมือนเขาเป็นแค่คนแปลกหน้าลู่เหยียนเฉิงคว้าแขนเธอไว้แน่นแต่ไม่เหมือนเดิมเขาไม่ได้ใช้กำลังเหมือนทุกครั้งมือที่จับเธอเอาไว้สั่น และอ่อนแรงเหมือนคนที่หมดเรี่ยวแรงจะยืน เหวินเหวิน ฉันขอโทษเสียงเขาแหบพร่าน้ำตาเอ่อคลอในดวงตาคม เขาไม่เคยร้องไห้แต่ตอนนี้น้ำตาหยดแรกไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัวฉันผิดเอง ฉันทำร้ายเธอฉันไม่ควรเลยเขาทรุดตัวลงกับพื้นตรงหน้าเธอคุกเข่าเหมือนอ้อนวอนต่อพระเจ้าให้เมตตา ซูอวี่เหวินเธอไม่อยากมองหน้าเขาไม่อยากเชื่อไม่อยากใจอ่อนแต่หัวใจเธอก็ยังสั่นไหวเธอสูดลมหายใจลึกกลั้นน้ำตาที่เริ่มจะไหลมันสายไปแล้วลู่เหยียนเฉิง สิ่งที่คุณทำฉันไม่เคยคิดว่าคุณจะทำกับฉันได้น้ำเสียงเธอสั่นแต่หนักแน่นเธอพยายามยืนหยัดในจุดที่ไม่เจ็บอีกต่อไป พยายามแก้ไขทุกอย่างเขาไล่ไปเหมยหลินออกทันที และเปิดโปงเรื่องโกหกทุกอย่างต่อหน้าครอบครัวทั้งสองฝ่ายเขายกเลิกทุกงานเพื่อทุ่มเวลาให้กับการตามง้อเธอไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตามเขาทำอาหารให้เธอเองทุกมื้อทั้งที่ไม่เคยจับกระทะเขายืนรอเธอหน้าบริษัทเธอทุกวันท่ามกลางสายฝนและอากาศหนาว เขาไปขอโทษพ่อแม่เธอด้วยตัวเองคุกเข่ากลางบ้านขอโทษทั้งน้ำตา เขาส่งจดหมายขอโทษเธอทุกวันวันละฉบับทั้งเขียนด้วยลายมือเอง เขาซื้อเรือนหอหลังเล็กๆไว้ที่ชนบทที่เธอเคยฝัน อยากมีบ้านสงบสงบอยู่กับคนที่รักสุดท้ายของการแก้ไข วันหนึ่ง เขาเดินเข้ามาในร้านหนังสือที่เธอชอบ เธอหันมาเห็นเขายืนอยู่ตรงนั้นถือหนังสือเล่มที่เธอ เคยบอกว่าอยากอ่านเขายิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน ไม่เร่งรัดไม่บังคับแค่ยืนอยู่ตรงนั้น เหวินเหวินถ้าเธอยังไม่พร้อมฉันจะรอ รอจนกว่าเธอจะยอมให้อภัยฉัน น้ำเสียงเขานุ่มนวลและจริงใจที่สุดสู่อวี่เหวิน น้ำตาไหลอาบแก้มเธอเงียบ ฮ่าฮ่า มือเธอค่อยๆยื่นไปรับหนังสือจากเขา มันเป็นครั้งแรกที่เธอเริ่มคิดว่าบางทีเธออาจให้อภัยเขาได้อีกครั้ง เวลาผ่านไปหนึ่งปีต่อมาบ้านหลังเล็กในชนบท มีทุ่งดอกไม้และสวนผักที่ปลูกไว้เองข้างบ้านมีต้นซากุระที่ปลูกใหม่สูงประมาณไหล่ของผู้หญิงคนหนึ่ง อากาศอบอุ่นในฤดูใบไม้ผลิกลิ่นดอกไม้ลอยตามลมอ่อนๆเข้ามาในบ้าน ซูอวี่เหวิน เธอสวมชุดกระโปรงสีอ่อนผูกผ้ากันเปื้อนลุกขึ้นจากสวนผักเล็กๆหน้าบ้านมือเธอเต็มไปด้วยดิน เธอหัวเราะเบาๆขณะใช้มือปัดเศษใบไม้ที่ติดบนผมของตัวเอง เสียงหมาเล็กๆวิ่งตามเธอมา เห่าดังลั่นเหมือนจะทักทาย ลู่เหยียนเฉิง เขาเดินออกมาจากบ้านในชุดเสื้อเชิ้ตแขนยาวแบบเรียบง่ายมือถือกล่องข้าวกลางวัน เขามองเธอแล้วยิ้มรอยยิ้มที่อบอุ่นต่างจากเมื่อก่อนที่เย็นชาเหมือนน้ำแข็งคนละคน หิวหรือยัง เขาถามพร้อมยื่นมือไปเช็ดคราบดินที่แก้มเธอเบา ฮ่าฮ่า ซูอวี่เหวิน เธอมองเขาอย่างอ่อนโยนดวงตาเธอมีประกายของความสุขที่แท้จริง ไม่คิดเลยว่าคุณจะทำอาหารเป็นจริงๆ เธอล้อเขาเบาๆเพราะรู้ดีว่าแต่ก่อนเขาไม่แม้แต่จะจับตะหลิวด้วยซ้ำ ลู่เหยียนเฉิง ยิ้มบางดวงตาเขาสะท้อนความรักลึกซึ้ง ถ้ามันทำให้เธอยิ้มได้ฉันก็จะทำมันทุกวัน มือเขาจับมือเธอไว้แน่น และอบอุ่นกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่าค่ำวันนั้นทั้งคู่เดินเล่นด้วยกันใต้ต้นซากุระที่เขาปลูกเอง กลีบซากุระบานสะพรั่งตกลงมาเหมือนหิมะสีชมพูอ่อน ฮ่าฮ่าเขาหยุดเดินจูงมือเธอมาหยุดตรงหน้าแสงไฟจากในบ้านส่องออกมาเบาๆทำให้เธอดูเหมือนฝัน เขาคุกเข่าลงอีกครั้ง ซูอวี่เหวินน้ำเสียงเขาไม่สั่นแต่เต็มไปด้วยความกลัวและคาดหวัง คราวนี้ฉันอยากแต่งงานกับเธอในฐานะผู้ชายคนหนึ่งที่รักเธอสุดหัวใจไม่ใช่เพราะคำสัญญา หรือเพราะการบังคับจากใคร เขายื่นแหวนเงินเรียบๆวงเล็กๆออกมาไม่มีเพชรไม่มีความหรูหรา แต่งงานกับฉันอีกครั้งได้ไหม ครั้งนี้ แค่เราสองคน ซูอวี่เหวิน น้ำตาเธอไหลออกมาเงียบๆเธอก้มลงไปคว้ามือเขาให้ลุกขึ้น ครั้งนี้ ฉันเลือกเองเธอยิ้มทั้งน้ำตาแล้วสวมแหวนวงนั้นให้ตัวเองต่อหน้าเขา เช้าวันใหม่ในบ้านหลังเล็กลู่เหยียนเฉิงทำอาหารเช้าให้เธอทุกวัน ซัววี่เหวินเปิดร้านดอกไม้เล็กๆที่หมู่บ้าน ทุกครั้งที่เขาไปส่งเธอที่ร้านเขาจะไม่ลืมจูบหน้าผากเธอก่อนกลับบ้านไม่มีใครมายุ่งเกี่ยว ไม่มีข่าวลือไม่มีไฮโซดาร่ามีแค่พวกเขา ค่ำคืนหนึ่งเธอนอนอยู่บนตักเขาดูดาวด้วยกันทื่อ สนามหญ้าหน้าบ้านเขากระซิบเบาๆข้างหูเธอ ขอบคุณที่กลับมา และขอโทษที่ปล่อยเธอไปนานขนาดนั้นเธอมองเขาแล้วยิ้มเพราะคุณพยายามฉันถึงอยากกลับมา